ดวงรายเดือนธันวาคมของราศีพฤษภเป็นช่วงเวลาที่พลังงานของความตั้งใจเริ่มตั้งหลักอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องเส้นทางชีวิต การจัดการเป้าหมาย และความพยายามที่คุณสะสมมาตั้งแต่กลางปี เริ่มส่งผลอย่างเป็นรูปธรรม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญในการวางโครงร่างใหม่ให้กับตัวเอง ทั้งเรื่องงาน การเงิน และความสัมพันธ์ เพราะจังหวะพลังงานช่วยให้ราศีพฤษภมีความนิ่ง มีความละเอียดรอบคอบ และมองการไกลได้มากขึ้นกว่าปีก่อน การงานของราศีพฤษภในเดือนธันวาคม อยู่ในจุดที่สามารถสร้างความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ หรือคนที่เคยร่วมงานมาก่อน การทำงานร่วมกันในช่วงนี้มีความสมดุลมากขึ้น ความกดดันในงานเริ่มเบาลงทีละน้อย เพราะคุณเริ่มรู้วิธีจัดระบบ และรู้จังหวะการทำงานของตัวเองอย่างชัดเจน จุดสำคัญคือการตัดสินใจในเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวกับแผนงานใหม่หรือทิศทางใหม่ ซึ่งถ้าคุณเลือกตามความชัดเจนในใจ ไม่ตามเสียงรอบตัว คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่มั่นคงขึ้น และเป็นผลที่ดีต่อภาพรวมของปีหน้า สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ เดือนนี้เหมาะกับการแสดงความสามารถ และยืนยันความพร้อมในบทบาทของตัวเอง หากคุณเคยรู้สึกว่างานไม่ถูกมองเห็น เดือนนี้เป็นจังหวะที่ผู้ใหญ่จะหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว งานบริการหรือการขาย รายได้เริ่มขยับขึ้นตามจังหวะพลังงาน ขอให้เน้นความคงเส้นคงวา และรักษาคุณภาพงานให้ดี คุณจะได้ฐานลูกค้าที่ยั่งยืนขึ้นในช่วงต้นปีหน้า
การเงินของราศีพฤษภในเดือนนี้ เริ่มนิ่งและมั่นคงมากขึ้น แม้จะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือของใช้จำเป็น แต่คุณสามารถจัดการได้อย่างมีระบบ ความสามารถในการวางแผนการใช้เงิน ช่วยให้คุณไม่สะดุด และยังมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานที่ทำอยู่ หรือโปรเจกต์ที่เคยเริ่มไว้ก่อนหน้านี้ เดือนนี้เหมาะกับการเก็บออมและการจัดการเอกสารการเงิน เพราะจะเป็นฐานสำคัญสำหรับเป้าหมายใหญ่ของปีหน้า ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบ้าน การลงทุน หรือการเริ่มต้นงานใหม่บางอย่าง อย่ากังวลเรื่องรายจ่ายมากเกินไป เพราะพลังงานสนับสนุนให้เงินหมุนคล่อง และคุณมีโอกาสปิดหนี้บางส่วน หรือจัดการภาระบางอย่างได้ดีขึ้น ด้านความรัก ราศีพฤษภมีพลังแห่งความนิ่ง ความมั่นคง และความชัดเจนเพิ่มขึ้น สำหรับคนโสด คุณเริ่มเปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ในแบบที่สอดคล้องกับคุณมากขึ้น ไม่ฝืน ไม่รีบ และไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิม คุณมีโอกาสเจอคนที่มีแนวคิดคล้ายกัน และสามารถพัฒนาไปได้ในระยะยาว ขึ้นอยู่กับว่าใจของคุณพร้อมแค่ไหน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์เริ่มเข้าสู่ช่วงที่เข้าใจ และสื่อสารกันดีขึ้นมากกว่าเดือนก่อน ความขัดแย้งลดลง และคุณทั้งสองมองไปในทิศทางเดียวกันมากขึ้น เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนระยะยาว เช่นเรื่องการเงิน บ้าน หรือเป้าหมายร่วมกัน เพื่อสร้างความมั่นคงต่อปีหน้า เดือนธันวาคมของราศีพฤษภจึงเป็นช่วงเวลาที่เน้นความนิ่ง การวางแผน การประคองพลังงาน และการเตรียมตัวสู่ปีใหม่ จังหวะนี้เหมาะกับการจัดระบบชีวิตทั้งหมดใหม่ เพื่อให้คุณพร้อมก้าวสู่เดือนแรกของปีด้วยความมั่นใจที่สุด สิ่งสำคัญคือ การมองกลับไปที่สิ่งที่คุณทำมาตลอดปี แล้วเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่ช่วยให้เติบโตต่อไป ส่วนสิ่งใดที่ไม่เหมาะกับเส้นทางของคุณแล้ว ให้เก็บไว้เป็นบทเรียนและก้าวต่อแบบไม่กดดันตัวเอง
ปีหน้าของราศีพฤษภเริ่มต้นด้วยพลังงานการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น คุณมีโอกาสเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เพราะประสบการณ์ในปีที่ผ่านมาได้สร้างความแข็งแรงภายในตัวคุณทำให้คุณตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น และเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้น จุดเด่นของปีหน้าคือความนิ่ง ความค่อยเป็นค่อยไป และการสร้างพื้นฐานที่มั่นคง จนเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในระยะยาว ด้านการงาน ปีหน้าถือเป็นช่วงเวลาที่ราศีพฤษภเริ่มขยับสู่ระดับใหม่อย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงกว่าเดิม โดยเฉพาะคนที่วางแผนอย่างเปลี่ยนงาน ขยายงาน หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ พลังงานสนับสนุนการตัดสินใจที่ชัดเจน คุณมีโอกาสเริ่มโปรเจกต์ที่สำคัญ หรือได้รับบทบาทใหม่ที่ช่วยให้คุณได้แสดงศักยภาพมากขึ้น จุดสำคัญคือความสม่ำเสมอและวินัย เพราะทั้งสองอย่างจะเปิดประตูให้คุณเห็นพัฒนาการต่อเนื่อง คุณจะได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จของปีหน้ามาจากการรักษามาตรฐาน และการมองการไกล มากกว่าการเร่งรีบ หรือการผลักดันตัวเองจนเกินกำลัง สำหรับคนที่ทำธุรกิจ พลังงานปีใหม่ช่วยให้คุณสร้างฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น และขยายรายได้แบบมั่นคงไม่วูบวาบ คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากกลุ่มคนที่เคยร่วมงานด้วย ช่วยให้คุณมีโอกาสเติบโตอย่างเป็นระบบ ความสำเร็จเกิดขึ้นจากการพัฒนาคุณภาพสินค้า บริการ และการสื่อสารที่ชัดเจน ปีนี้เหมาะกับการวางระบบภายในให้แน่น แล้วผลลัพธ์จะขยับขึ้นทีละระดับโดยไม่สะดุด
ทางด้านการเงิน ปีหน้าของราศีพฤษภมีแนวโน้มมั่นคงขึ้นมากกว่าเดิม คุณสามารถวางแผนการใช้เงินได้ดีขึ้น และมีวินัยมากขึ้น รายรับค่อยๆเติบโตขึ้นตามเส้นทางงานของคุณ เดือนสำคัญอยู่ในช่วงกลางปี ซึ่งมีโอกาสรับรายได้ก้อนหนึ่ง หรือโอกาสใหม่ที่ช่วยให้เงินหมุนดีขึ้น ปีนี้เหมาะกับการเริ่มวางเป้าหมายทางการเงินชัดเจน เช่น การเก็บออม การลงทุนที่ไม่เสี่ยงเกินไป หรือการวางแผนซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือซ่อมแซมสิ่งสำคัญในชีวิต เพื่อเพิ่มความมั่นคงระยะยาว
ในด้านความรัก ปีหน้าของราศีพฤษภมีพลังงานที่สุขุมและมั่นคงกว่าเดิม คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่เข้ากับวิถีชีวิตของคุณมากขึ้น เป็นความสอดคล้องที่เกิดจากความคิดและความตั้งใจที่ชัดเจนของคุณ ไม่เร่ง ไม่ยึดติด แต่เปิดใจอย่างมีสติ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์พัฒนาเข้าสู่ระดับที่มั่นคงกว่าเดิม คุณทั้งคู่เริ่มให้ความสำคัญกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน ความชัดเจนในการสื่อสารเพิ่มขึ้น และความเข้าใจในตัวตนของกันและกันลึกขึ้น จุดสำคัญของปีนี้คือ การเติบโตแบบมีเหตุผลที่ไม่เน้นอารมณ์มากเกินไป แต่เน้นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงให้ความสัมพันธ์ โดยรวมแล้ว เส้นทางปีหน้าของราศีพฤษภเป็นปีที่เน้นความชัดเจน ความมั่นคง และความตั้งใจที่ต่อเนื่อง ทุกอย่างผูกอยู่กับการวางระบบภายใน ทั้งงาน เงิน และความคิดของคุณ ยิ่งคุณชัดเจนกับตัวเองมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น ปีนี้จึงเหมาะกับการสร้างปีที่เป็นระบบ และสร้างเส้นทางที่ทำให้คุณก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพ
ไตรมาสแรกของปีหน้า เป็นช่วงเวลาที่ราศีพฤษภเริ่มจัดระบบชีวิตใหม่อย่างจริงจัง คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของความชัดเจน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดเด่นคือการตัดสินใจเรื่องสำคัญอย่างมั่นคงกว่าเดิม งานที่ติดค้างเริ่มคลี่คลาย และเป้าหมายบางอย่างที่เคยวางแผนไว้ เริ่มเดินหน้าได้จริง ไตรมาสนี้เหมาะกับการสร้างวินัยใหม่ การจัดตารางชีวิต และการวางแผนระยะยาว เพราะพลังของคุณมีความนิ่งและละเอียดมากกว่าช่วงอื่น การตัดสินใจในไตรมาสนี้ ส่งผลยาวตลอดปี รวมทั้งเรื่องงาน การเงิน และแผนส่วนตัวที่เกี่ยวกับชีวิตในระยะยาว ความคิดของคุณเริ่มมั่นคง และคุณสามารถรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น เพราะมองเห็นโครงสร้างของเรื่องต่างๆ ชัดเจนขึ้น ไตรมาสที่ 2 เป็นช่วงที่พลังงานเริ่มขยายตัวอย่างเห็นได้ชัด ราศีพฤษภมีโอกาสขยับงานแบบจับต้องได้มากขึ้น ทั้งงานประจำและงานส่วนตัว หากคุณวางระบบชีวิตดีตั้งแต่ไตรมาสแรก ไตรมาสนี้จะเป็นเหมือนช่วงเวลาเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ของความพยายาม คุณจะได้โอกาสใหม่ ทั้งด้านงานและการเงิน การติดต่อ การเจรจา และการสร้างความสัมพันธ์ทางงานมีความราบรื่นขึ้น แต่ต้องใช้ใจที่เปิด และพร้อมคว้าโอกาส ไม่ลังเลจนเกินไป ไตรมาสนี้เหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การขยายงาน หรือการทดสอบไอเดียที่คิดไว้มานาน เพราะพลังงานหนุนให้คุณก้าวออกจากพื้นที่เดิมแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ปลอดภัย รายได้เริ่มขยับขึ้นทีละระดับ และเป็นช่วงที่คุณควรให้ความสำคัญกับการเก็บออมเป็นพิเศษ
ไตรมาสที่ 3 เป็นช่วงของการจัดสมดุลชีวิต การเติบโตชัดเจนขึ้น แต่ต้องระวังความเหนื่อยสะสม คุณอาจมีงานเพิ่มขึ้น หรือมีความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะผลลัพธ์ที่คุณสร้างไว้เริ่มขยับสูงขึ้น จุดสำคัญคือการจัดพลังงานตัวเองให้ดี ไตรมาสนี้เหมาะกับการทบทวนทิศทางอีกครั้ง ว่าอะไรควรเดินต่อ อะไรควรพัก หรืออะไรควรมอบหมายให้คนอื่นช่วย เพื่อไม่ให้ภาระทับซ้อนมากเกินไป ความสัมพันธ์ในช่วงนี้เริ่มชัดเจน ทั้งคนโสดและคนมีคู่ คนที่เข้ามามีทิศทางชัดขึ้น ว่าจะพัฒนาได้หรือไม่ ส่วนคนมีคู่มีโอกาสปรับตัวเข้าหากัน และสร้างความมั่นคงมากขึ้น การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องจัดสรรเพื่ออนาคต โดยเฉพาะเรื่องงานหรือบ้านที่ต้องใช้เงินเพิ่ม ไตรมาสที่ 4 เป็นช่วงสรุปภาพรวมของปี ราศีพฤษภจะเริ่มเห็นความก้าวหน้าชัดเจน คุณจะรู้ว่าการวางระบบชีวิตทั้งปีให้ผลลัพธ์อย่างไร จุดเด่นของไตรมาสนี้คือการเก็บงานให้สมบูรณ์ การสรุปเป้าหมาย และการเตรียมตัวสำหรับเป้าหมายใหญ่ของปีถัดไป พลังงานช่วยให้คุณนิ่ง มีสติ และมองรายละเอียดได้ดี เป็นช่วงเวลาที่สามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ การปรับปรุงชีวิต หรือการวางแผนการเงินในระยะยาว ด้านความรัก ความสัมพันธ์มีแนวโน้มมั่นคงขึ้น และชัดเจนมากกว่าต้นปี คุณทั้งคู่มีความเข้าใจกันลึกขึ้น และเห็นภาพอนาคตร่วมกันชัดเจนกว่าเดิม ภาพรวมทั้งปีของราศีพฤษภเต็มไปด้วยพลังงานที่มั่นคงและค่อยเป็นค่อยไป ทุกอย่างขยับขึ้นทีละระดับ ไม่ใช่จังหวะที่หวือหวา แต่เป็นปีที่สร้างรากฐานที่แข็งแรงที่สุดปีหนึ่ง หากคุณเดินตามพลังงานของแต่ละไตรมาส คุณจะสามารถสร้างความสำเร็จแบบยั่งยืน และสร้างเส้นทางชีวิตที่มั่นคงอย่างแท้จริง
เดือนแรกของปีเป็นช่วงเวลาที่ราศีพฤษภเริ่มต้นด้วยพลังงานที่นิ่ง และมีความตั้งใจชัดเจน คุณสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการจัดสรรงาน จัดบ้าน และจัดระบบชีวิตใหม่ให้เข้าที่ ความคิดมีความละเอียดมากขึ้นทำให้คุณเลือกสิ่งที่เหมาะกับเส้นทางตัวเองได้ง่ายขึ้น โอกาสที่เด่นคือเรื่องการวางแผนงานใหม่ การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือการวางแผนด้านการเงินที่ต้องการความรอบคอบ จุดสำคัญคือการตั้งเป้าหมายชัดเจน และทำตามแผนอย่างต่อเนื่อง เดือนที่ 2 เป็นช่วงเวลาที่โอกาสเกี่ยวกับการเจรจาและการสื่อสารเริ่มชัดเจนขึ้น หากคุณต้องการเริ่มงานใหม่ ติดต่อผู้ใหญ่ หรือขยายสิ่งที่ทำอยู่ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดี พลังงานสนับสนุนให้คุณกล้าที่จะสื่อสารในแบบที่ตรงไปตรงมา ความคิดของคุณมีความมั่นคงทำให้การนำเสนอ หรือการขอความร่วมมือราบรื่นมากขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการออกตัวในเรื่องงานที่อยากเริ่มจริงจัง เดือนที่ 3 เป็นจุดเริ่มต้นของการขยับงานอย่างแท้จริง คุณมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ งานเพิ่ม หรือได้รับความไว้วางใจมากขึ้นจากคนรอบตัว ผลงานเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้น การเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นตามผลงานที่สร้างไว้ สิ่งสำคัญในเดือนนี้คือการควบคุมพลังงานตัวเอง ไม่ให้ทำงานหนักเกินไป ควรมีสมดุลระหว่างการทำงานและการพัก เพื่อไม่ให้เหนื่อยสะสมมากเกินความจำเป็น
เดือนที่ 4 พลังงานชี้ไปที่ความมั่นคงและการจัดระบบ คุณจะรู้สึกว่างานเริ่มเข้าที่ รายได้เริ่มเสถียร และความสัมพันธ์กับคนในทีมดีขึ้นมาก ช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนปรับปรุงงาน อัปเดตทักษะ หรือพัฒนาคุณภาพของสิ่งที่ทำอยู่ เพราะสิ่งที่ทำในเดือนนี้จะส่งผลยาวไปถึงปลายปี การเงินดีขึ้นตามความสม่ำเสมอและความละเอียดที่คุณมีในงาน เดือนที่ 5 คือช่วงเวลาที่โอกาสใหญ่เริ่มชัดเจนขึ้น คุณอาจได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ หรือได้รับการสนับสนุนบางอย่างที่ส่งผลต่ออนาคต ความสัมพันธ์ทางงานมีความชัดเจนมากขึ้น ความรักก็มีแนวโน้มเข้าที่ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ากับวิถีชีวิต และทัศนคติของคุณ ส่วนคนมีคู่มีจังหวะปรับตัวเข้าหากันแบบมั่นคงขึ้น จุดเด่นคือการสื่อสารตรงประเด็น และการเข้าใจกันด้วยเหตุผล เดือนที่ 6 เป็นเดือนของการจัดสมดุลชีวิต คุณอาจมีภาระงานมากขึ้น แต่ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นในเวลาเดียวกัน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ต้องจัดสรรเพื่ออนาคต เดือนนี้เหมาะกับการวางแผนซื้อของสำคัญ การซ่อมแซมบ้าน หรือการปรับโครงสร้างการเงินบางอย่างเพื่อความมั่นคงในระยะยาว ช่วงนี้ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้พอ เพราะงานเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เดือนที่ 7 เป็นเดือนที่งานเดินหน้าเร็วขึ้น คุณมีแนวโน้มได้ขยับบทบาท หรือได้โอกาสใหม่ที่ช่วยให้เส้นทางงานชัดเจนขึ้น การเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือผู้ร่วมงานดีขึ้นมาก พลังงานหนุนให้คุณกล้าตัดสินใจในเรื่องที่เคยลังเล รายได้เริ่มขยับขึ้น และเป็นช่วงเวลาที่คุณรักษาวินัยทางการเงินอย่างต่อเนื่อง
ด้านงาน ปีหน้าต้องการให้ราศีพฤษภจัดระเบียบความคิดของตัวเองอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การขยับงานเป็นไปอย่างชัดเจน คุณมีโอกาสเติบโตจากความนิ่งและความมั่นคงของตัวเอง จึงควรให้ความสำคัญกับการวางแผนและการทำงานแบบละเอียด จุดสำคัญคือการพัฒนาทักษะใหม่ที่สอดคล้องกับทิศทางงาน เพราะปีหน้ามีแนวโน้มให้คุณได้บทบาทใหม่ หรือความรับผิดชอบที่สูงขึ้น การเตรียมตัวล่วงหน้าจะทำให้คุณพร้อมรับโอกาสทันทีเมื่อจังหวะมาถึง และควรรักษาความสม่ำเสมอของการทำงาน เพราะเป็นพลังหลักที่จะขับเคลื่อนความก้าวหน้าตลอดปี ด้านการเงิน แนวทางเสริมพลังงานที่ดีที่สุดสำหรับราศีพฤษภคือ การวางระบบการเงินที่มั่นคง การจัดสรรรายรับและรายจ่ายอย่างชัดเจน รวมถึงการเก็บเงินอย่างต่อเนื่องในแบบที่ไม่กดดันตัวเอง ปีหน้าของคุณคือปีที่เงินขยับขึ้นทีละระดับตามความพยายาม จึงควรให้ความสำคัญกับเป้าหมายการเงินระยะยาว เช่นการเก็บเงินก้อน การสำรองเงินฉุกเฉิน และการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ การบริหารการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมั่นคง และสามารถรับมือกับโอกาสใหม่ที่ต้องใช้เงินลงทุนได้อย่างไม่ติดขัด และยังทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยตลอดปี
ด้านพลังภายใน ราศีพฤษภต้องการความนิ่งทางอารมณ์ และความชัดเจนทางความคิด เพื่อใช้ปีหน้าอย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานที่เหมาะกับคุณคือการสร้างกิจวัตรที่เสริมความมั่นคง เช่น การนอนให้เพียงพอ การจัดเวลาพักผ่อน และการทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ คุณควรให้ความสำคัญกับการเคลียร์พื้นที่ในชีวิต ทั้งทางกายและทางใจ เพื่อปล่อยเรื่องเก่าที่ไม่จำเป็น และเปิดพื้นที่ให้กับโอกาสใหม่ การรักษาพลังงานที่นิ่งจะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และป้องกันความกังวลที่อาจเกิดขึ้น เมื่อภาระงานเพิ่มขึ้นในช่วงกลางปี การดูแลตัวเองจากภายในจะช่วยเสริมพลังในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นงาน เงิน หรือความสัมพันธ์ เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน แนวทางเสริมพลังงานของราศีพฤษภในทีหน้า คือการวางระบบชีวิตให้มั่นคง การสร้างความสม่ำเสมอ และการพัฒนาตัวเองในแบบที่ตรงกับทิศทางชีวิตของคุณ ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความตั้งใจ และการพยายามที่ไม่กระโดดข้ามขั้น เมื่อคุณเดินไปตามจังหวะที่ปีหน้ามอบให้ คุณจะสร้างความสำเร็จได้แบบมั่นคงและยั่งยืน
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ช่วยให้คุณเข้าใจเส้นทางปีหน้าของตัวเองชัดขึ้น ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดพลังงานใหม่ๆ แนวคิดดีๆ และคำทำนายที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาชีวิตคุณในทุกด้านค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ